คำถามว่าช่างจะรู้ได้ไงว่าดอกแผลนี้ต้องปาดกี่มิล ถ้าเราไม่ใช้ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่วัด แล้วบอกว่าเราจะไปเบิกวัสดุเท่าไหร่มาใช้นะครับ ข้อสำความสำคัญก็คือว่ามันจะวัดโดยมันมีการแบ่งเริ่มตั้งแต่สามมิล นะถ้าแทงเข้าไปสุดตรงนี้ไม่เกินตรงนี้เราก็ใช้ดอกสามมิล เวลาไปเบิกขวัญก็เบิกที่สามมิลนะครับถ้ามันแทงมาตรงนี้นะครับไม่ถึงตรงนี้เราก็จะใช้วัสดุหกมิลโดยมันแบ่งเป็น สาม หก แปด สิบ สิบสามนะครับ อ่าเพราะว่าที่นี่ใช้ลักษณะการเบิกวัสดุมาซ่อมถูกไหม คำถามว่าช่างจะรู้ได้ไงว่าดอกแผลนี้ต้องปาดกี่มิล ถ้าเราไม่ใช้ตัวนี้เราก็บอกไม่ได้เหมือนกันนะครับแผลแผลเอ้ยอย่างหนึ่งแผลลูกค้ามาเนี่ยบางทีมันอาจจะเจอแผลฉีก หรืออะไรก็ตามเนี่ยเราต้องสโคปแผลให้มันเป็นขนาดตามนี้ก่อนเราถึงจะซ่อมได้เพราะว่ามันต้องไปสอดคล้องกับวัสดุนะครับตัวนี้ก็เลยสำคัญนะครับแต่การใช้งานก็คือมันเอาไปงัดไม่ได้เอาไป เอ่อจะเอาแบบเอาเหล็กออกแล้วจะเอานี่ไปงัดมันไม่ได้มันใช้ไม่ได้มันจะหัก นะครับอ่ะ เนาะ